แชร์ประสบการณ์เบิกประกันเดินทางนะครับ ได้คืนกลับมาประมาณ 2-3 หมื่นบาท เท่ากับราคาตั๋วเครื่องบินเลย เหมือนเที่ยวนั้นได้บินฟรีๆ
คลิปนี้ขอแต่งไปเล่าไปนะครับ เซ็ตผมแต่งหน้าเล็กน้อย เป่าผมขึ้นแล้วก็ดันดันคนผมให้ดูเด้งมี volume
แนะนำเลยสำหรับใครที่เดินทางเราก็ต้องไปต่อเครื่องหลาย ๆ ที่หรือว่า 1-2 ที่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แนะนำว่าต้องทำเอาไว้ เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องพวกกระเป๋าเดินทางครับทุกคนกระเป๋าเดินทางเราไปเลโอเวอร์ที่ที่หนึ่งแล้วสนามบินนั้นมันไม่ใช่สนามบินใหญ่อย่างพวกกาตาร์หรือว่าสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยที่การจัดการมันดี แล้วก็กระเป๋าเราจะต้องแบบ delay แน่นอน ถ้าใครเลโอเวอร์ในสนามบินที่แบบเล็ก ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ซื้อตัวแพงที่สุดไว้เลย เพราะว่ากระเป๋าเราอาจจะเลโอเวอร์เปลี่ยนเครื่องตามเราไม่ทันเคยทำแบบนี้มาประมาณ 2 ครั้งแล้วแล้วก็เบิกได้เคลมได้
ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับบอกเลยว่าให้เก็บเอกสารทุกอย่าง เน้นว่าทุกอย่างเลยจริงๆ ป้าย tag ที่ติดกระเป๋าก็เก็บไว้ให้หมด จะได้เป็นหลักฐานให้เราเคลมเงินแทรกบอกว่าสเปรย์นี้ดีมากซื้อมาจากเกาหลีเวลาไปเที่ยวต้องติดตัวไว้ตลอดเวลากระเป๋า
แถม เว ตอนนั้น
delay ประมาณ 4 เคลมจากสายการบินมาได้ใบละประมาณ
ใบ
16,000 ได้จากประกันที่ซื้อไว้อีกประมาณ
บาท
มีบัตรเครดิตที่มีประกันอยู่ด้วย
5-6,000 บาท
ตอนนั้นก็ใช้เป็นของใบนี้ SCB First เนาะ
เลยเบิกมาได้ทั้งหมดประมาณเกือบ 30,000 บาททุกราคาก็พอๆกับค่าตั๋วเลยได้บินก็มันมีเงินชดเชยให้เราซื้อเสื้อผ้าเคยได้เคลมมาแล้วก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์เล่าให้ทุกคนฟังว่าแนะนำเลยว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยให้ทำประกันเดินทางนะนอกจากเรื่องพวก
คน ฟรี ด้วย กัน ครับ
delay แล้วมันยังช่วยเรื่องการรักษาเราด้วยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สบายหรือเข้าโรงพยาบาลเมืองนอกนี่ตายอย่างเดียวหมดตัวกันได้เลยโอเค
อันนี้ ให้สุด หมด
แต่งหน้าเสร็จแล้วขอไปเที่ยวก่อนนะครับ